นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คำแสนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมร่ำรวย
ครับ
อืม
มาเพื่อจะมาขอเหมือนเดิมเหรอปู่
อืม
ตามเรียกความฝันแล้วก็ขอโชคขอลาภกับปู่ นานแล้วไม่ได้มาเยี่ยมเยียน
แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นห่วง
ครับ
FC ทุกคนนะ
ครับ
ครับ
ที่กำลังประสบ เขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นดินไหวใช่ไหม
แผ่นดินไหวครับ
ครับ
เออแผ่นดินไหวก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ครับ
ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกคน
ครับ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เพราะว่าช่วงนี้กำลังได้ข่าวมาสดๆร้อนๆนะ
ครับ
อืม
ปู่
ภัยธรรมชาติมันเกิดได้ทุกเมื่อ
ครับ
มันเป็นอยู่แบบนี้
ครับ
บางทีก็100 ปีครั้งบางทีก็50 ปีครั้งหนึ่ง
ครับ
เวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเมื่อไหนตอนนั้นก็อะไรอ่ะ โควิดนี่
ครับ
โควิดตั้งกี่ปี มาแผ่นดินไหวพายุถล่มบ้าง แล้วก็ให้กำลังใจกันไป
ครับ ครับ
ก็เป็นห่วงทุกคน
อืม
ครับ ได้ยินว่าตึกถล่มด้วยแถวแถวกรุงเทพ
ตึกถล่มด้วยก็สงสารเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะก็ให้กำลัง
ครับ
ครับ
ใจกัน ก็อย่าให้เป็นอะไรเลยก็ให้
ครับ
ครับ
ปลอดภัยทุกๆคนนั่นแหละ
ครับ
สำหรับวันนี้
มีคนเบิ่งอยู่บ่ล่ะนี่
มีคนดูอยู่
มีคนเริ่มเข้ามาแล้วปู่
เริ่มเข้ามาแล้วปู่
เริ่มมาละนะ
ได้ยินข่าวว่าปู่ฝันดีช่วงนี้วันนี้
ครับ
ก็เลยพากันเข้ามาเนาะ
ครับ
ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ FC
ดีมาวันนี้ถ้ามาพรุ่งนี้ก็ไม่เจอ
คนสุรินทร์ทีวีกับเพจอุกลันและก็
ครับ ถือว่าดวงดีดวงสมพงษ์
เพชรพารวย สัมภาษณ์เลยท่านสมุทร
เดี๋ยวจะให้ปู่เล่าความฝันให้ฟัง
อืม
อืมอืม
แหละ ฝันอย่างไรบ้างเนาะปู่เนาะช่วงนี้ไปไหนมาไหนเดินทางไปไหนมาบ้าง
ไอ้ก่อนหน้านั้นนี่เราฝันว่าเก็บ เหรียญห้า
ครับ
เก็บเหรียญ5 บาท มีแต่เหรียญห้าเหรียญห้าเลยเยอะมากเลยเก็บเหรียญห้า
ครับ
อืม
ก็มีเหรียญ10 บาทอยู่หนึ่งเหรียญ
ครับ
แต่เหรียญห้านี่เยอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวปู่จะตีเลขอะไร
ปู่จะตีเลขให้ฟังเนอะ
ฟังด้วยงวดนี้ ใครคอมเมนต์มาน้อยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนี่
เออ
ไม่มีคอมเมนต์สักคอมเมนต์เลย
เดี๋ยวจะเข้ากล้องสักหน่อย
เออ
ทำไมมันนิดหน่อยใช่ไหมนิดหน่อยก็เอาละดีนะ
ทำไมไม่มีคอมเมนต์เลยคอมเมนต์มาหน่อยครับใครฝันอย่างไรเอาบอกกันหน่อยครับ
สู้ๆครับ วันนี้อยู่กับปู่นะครับ อุกลันนะครับเพจอุกลัน
<laughs> อ่ะ ไหน คอมเมนต์มาหน่อยครับ
ถามเลยอาจารย์
อืม
สมุทร
ผมไม่รู้จะถามอะไรผมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
คอมเมนต์ไม่ขึ้น
ปกติคอมเมนต์ผมจะเยอะนะ
ไม่วันนี้เขาไป
เออ วันนี้เขาตื่นเต้นเลย
เขาตื่น
เขาไปดูข่าวอยู
เ
อ๋
่
ดูข่าวตึก
ออ
อเขาไปดูข่าวตึก
ถล่มเนาะแผ่นดิน
ดูข่าว
ถล่ม
ไหว
ติดตาม
ถล่ม
แผ่นดินไหวเป็นห่วงกันคนไทย
เหมือนกัน
ครับ
ด้วยกัน
ครับ
ใครอยากได้ของดีก็ติดตามเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนสุรินทร์ทีวีกับเพจอุกลันแล้วก็
อืม อืม
นารีภักดีเพชรพารวย
นารีภักดีนะ ทุกคน เริ่ม เข้าฝันเลยอ่ะปู่จะให้ตัวเลขแล้วเดี๋ยวจะมืดจะค่ำเนาะโอเค
ความฝันเนี่ยไอ้เก็บเหรียญ5แล้วก็ไปตีเอานะ
ครับ
ค่ะ
ไอ้
กดไลค์กดแชร์เด้
มันมีเหรียญ 5กับเหรียญ10
อ
ครับ
ครับ
วันวิสากดไลค์กดแชร์เด้อ
แล้วก็ไม่รู้ว่า 105หรือเปล่า M150 หรือเปล่าอย่างนี้
ครับผม
สงสัย55 โอ้
เออ เหรียญ 5นี่กี่เยอะ
10
ครับ
อ๋อ
เหรียญ5 บาทนะ
ครับ
เริ่มคอมเมนต์เริ่มมาแล้วทีนี้
เริ่มเข้ามา อ่ะโอ้
เริ่มไหลมาแล้ว
คอมเมนต์ได้นะครับพิมพ์มาเลยครับ
เนี่ยไอตอนไหว้ครูก็
เออ
นี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยไอ้งวดที่มันออกอะไรอ่ะ
ไหนปู โอ้นี่ตอนไหว้ครูเลขไหว้ครูเลขประทัด
เก้าอะไรนะ 9 โอ้8
96
8 9 4หรืออะไรนี่ใช่ไหม
458
เออนั่นแหละ
458
มันออก58บ่
ไอตอนที่มันออกอะไรอ่ะ54ล่างนี่
54ครับผมใช่
เออข้างบนก็ 9อะไรอ่ะ
เออเออเออ
54ครับ
594นี่ไงก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
594 อยู่ในนี้ทั้งหมดครับ
94 94
เออข้างบน94ข้างล่าง 54เนี่ย
ครับ ครับมันไล่กันขึ้นไปขึ้นมาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้มาตามความฝันของปู่คำแสนครับ
ปู่คำแสนค่ะ
ครับ
หลังจากที่ไม่ได้มานานแล้วอ๋อ
แต่ไอ เราฝันอย่างนี้นะมันจะมาแน่นอนฝันว่านางรถที่อะไรเนี่ยมันจะชอบมา
ครับ
แต่ว่าของปู่มันจะแปลกหนึ่งเวลาเราเจาะให้แล้ว มันจะชอบแต้มเดียว
มันจะขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ขึ้นลงแต้มหนึ่งนะ
โอ้ครับ
มันจะขึ้นลงแค่แต้มเดียว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
51ปูว่างั้น
เออ
5150ว่าซั่น
เออ
ลองดู5150 มันก็สวยเหมือนกัน
ลองดู 51
ครับ
ก็เอาไอ้นั่นแหละ
ครับ
M150 นะ
M150
150
อย่าลืมขึ้นลงด้วยเนาะ
105อ๋อ
เอ้า
คอมเมนต์มาเยอะๆครับ
นี่ครับ <coughs> ที่สดสดตำหนักปู่คำแสนนะครับ
เดี๋ยวจะปู่ไม่รู้ว่าจะเขียนใส่อะไรวันนะวันนี้งวดนี้
ปู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ความฝันปู่สั้นๆบ่ค่ะ
ว่า สั่นๆ
สั้นๆ
ปูสั่นๆเก็บเหรียญหา
ก็ฝันว่าเก็บเหรียญเนาะก็สิ ไหลไปก็สิยาวอีกว่าเก็บเหรียญไปอีกอย่าง
เอาตัวเลขเลยดีกว่ามันง่ายๆดีกว่าว่าสัน
เออ
ปู่จะเขียนใส่อะไรเดี๋ยวให้ปู่สั่งว่าจะ
ลุ้นว่า
ปู่จะเขียนใส่ตัวไหนอะไรยังไงที่ไหน
หน้าผาก
หรือจะ
แต่เพชรหรือเปล่า
เพศหรือเปล่าหรือใบพลูหรืออะไรจะเราจะได้หาบงใบมงใบไม้ให้ปู่เขียน
เนื้อใบ
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ
เอาเพชร
โอ้
ว่า <laughs> คนสมองที่ตา
สมองเต็มใจ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวปู่จะเขียนให้นะครับ
ไอ
สี่ ใบหยังนี่ปู่ ใบหยังนี่คือใหญ่
ใบกระดังงา
เขาเรียกไซอินเดีย
อินเดียบอก
ใบอินเดีย
อืม
ไซอินเดีย
ไตอินเดีย
ไตรอินเดีย
ไซ
ไซอินเดียอ๋อ
ไต
ไซอินเดียแปลว่าต้นไทร ไทรอินเดีย
หรือเขาเรียกอะไร มหาโชคโชคเศรษฐีหรืออะไรนี่แหละเขาเรียกอะไรไม่รู้
เศรษฐีเศรษฐีนี่แหละ
แล้วแต่เขาจะเรียก
ครับ
เดี๋ยว
เขียนใส่ใบนี้แหละให้นี่
ใบนี้ให้อ่ะเดี๋ยวให้รอสักครู่เนาะ
อืมครับ ปู่มีงานอะไรที่ไหนวันไหนอย่างไรบ้างไหม
พรุ่งนี้งานที่อะไรนะอำเภอปราสาทไปปลุกเสก
อืม อืม
ปลูกเสก
ที่อำเภอปราสาท
อ๋อ
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อืม
แถวไหนล่ะปู่ พรุ่งนี้
อยู่อะไรบ้านโชคนาสาม
บ้านโชคนาสาม
โชคนาสามอืม
ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็ไปได้นะครับ
อยู่บ้านโชคนาสาม
บ้านโชคนาสามปู่จะไปที่นั่นนะครับปลูกเสกตอนประมาณกี่โมงล่ะปู่
โชคนาสาม อืม
น่าจะ19 นาฬิกา
19 นาฬิกาตอนเย็น
คุณพระคุ้มครองจ้า
ตอนเย็น
บ้านโชคนาสามนะครับคุณผู้ชม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ พรุ่งนี้ปู่จะเดินทางไปที่นั่นนะครับ
ครับ ทำไมไม่มีคนคอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะวันนี้เนาะ
เขาไปอยู่ตึกถล่มหมด
ถูกถล่มหมดนะ
นะ
ตอนนี้รอดู
เซฟข่าว
ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเนาะ
ครับ
คือปู่จะให้ตัวเลข1 เมษายนนี้กับ FC ครับ
ปู่เขียนละปู่เขียนละ
เขียนแล้วเปิดแล้ว
ปู่เขียนละครับ
ใจเย็นๆครับรอกดรอเลย
พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ
อืม
ปู่กำลัง
ใช้สมาธิครับ
อธิษฐานอยู่ใช้สมาธิ รอจ้ารอนะครับผม นานๆจะมาถ่ายปู่ที่หนึ่งเพราะว่าปู่ไม่ค่อยว่างนะครับ ปู่มีพัด
ปู่เดินทางตลอดเนาะ
มีกิจนิมนต์เยอะ
มาทีไรก็ไม่ค่อยเจอครับ
นิมนต์บ่อย
ตอนนี้ฟุกเฉยๆ
เขียนแล้วปู่เขียนแล้ว
เขียนแล้ว
เขียนแล้วครับ
ของข่อยคือบ่ขึ้นวะ นี่ละกดนี่บ่ คือบ่กด
บอกกับตำแหน่งนะขึ้นอยู่ตัวปู่ขึ้นอยู่
ทำนี้นะ
เอาให้ตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลยเอา
อ่ะ
ค่ะ
นี่เอามาแล้วครับ
อ๋อนี่มาแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่แรงมากเลย
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงๆ
ชัดเจนไหมชัดเจนไหมใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ด้วยครับผม
ชัดเจนครับ พิมพ์มาเลย
พิมพ์ด้วยครับใครเห็นเป็นเลขอะไร
564กับ 35ครับปู่ครับ
ครับ 564กับ 35
1 เมษายนนี้ครับ
1 เมษายนนี้
1 เมษายนนี้564กับ35นะครับ
แคปไปเลยนะถ้าไม่แคปปู่จะ
564
แคปไว้เลย
ทำเป็นชัดแล้วนะตอนนี้
35 เด้อค่ะ
เห็นไหมนี่ชัดไหม
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
ที่ไปที่มาตัวเลขปู่เล่าให้
ชัดเจนครับ
ฮะ
ฟังหน่อยที่ไปที่มาตัวเลข
โอ้ยอยากให้ที่ไปที่มาของตัวเลขอีก
ที่มาที่ไปจนตัวเลขอีก
ก็นั่งหลับตาเขียนเมื่อกี้เห็นไหม
นั่งหลับตาเขียนนิมิตไงจะเอาอะไร
อ๋อ <chuckles>
จะไปหาที่ไปที่มาไง
อีก ที่ไปที่มา
<laughs> เลขความฝัน
ก็ไปรอลุ้นกับกองฉลากเอาทีนี้ที่ไปที่มาทีนี้
ครับ ครับนี่นะปู่ให้แล้วนะครับงวดประจำวันที่
นี่ ปู่ให้แล้วครับ 1 เมษา
1 เมษายนนี้ต้อนรับวันสงกรานต์
1 เมษา
ครับ
แต่ให้เน้นตัวนี้นะ
นะครับ เน้นตัวไหนปู
ตัว64นี้นะ
เน้น
64
64
64นะครับ FC
64 64
แคปไปเลยแคปไปเลย
เน้นตัวนี้เน้น 64ตัวเน้นนะ
เน้น 64นะครับ ครับ ตัวเน้นคือ64วงกลมแล้วอ่ะปูวงกลมให้แล้ว
ตัวเน้นนะ
ครับ นี่วงกลมให้จะจะ
นี่ของแท้ครับ ของ
ชัดชัด
นี่ 64นี่
นี่ 64 64ชัดเจนปูชัดเจนเคาะให้แน่นะปู
64 ชัดเจนชัดเจนเพราะไอ้แน่น่าปู
เคาะให้แน่นะ
ให้คนที่ดูอยู่เนี่ย
คนที่ดู
เคาะให้คนที่
ที่รับชมอยู่นี่
ร่ำรวย
อยู่นี่รวย
ให้รวยให้รวย
รวยรวยรวยทุกคนรวย
รวยรวยรวย
ให้รวยหมดทุกคน
ทุกคนสาธุ
รวยรวยรวย
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุเด้อ
ค่ะ
เออ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้รวยขอให้รวยปู่
เออ
ได้เงินแสนเงินล้าน
เออ
ครับงวดประจำวันที่1 เมษายนนี้เด้อพี่น้อง
กับปู่คำแสน
ครับ
เออ
รวยรวยเอาไปรวยกันปู่บอกว่าเอาไปรวยกัน
ให้ตัวใหญ่เลย
ให้ตัวใหญ่เลย
สาธุสาธุครับ
จะเอาไว้ในกระท่อมนี่แหละ
ครับ
เออ พัชราพรครับสาธุสาธุครับโอ้อ่านภาษาอังกฤษก็เป็นตัวนี้ข่อยเอ้ย
อ๋อ <laughs> พอธรรมดาตัวนี้
กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
ธรรมดาตัวนี้
เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นานๆได้จะมาขอตัวเลขจากปู่
เออ
อาจจะไปดูไบไง
คำแสนทีเนาะค่ะเนาะ
เออ
นะให้ดูไบเอา
ดูใบเนอะ
อืม
เออดูใบนะ
ดูไบนะ
เดี๋ยววันหลังจะใส่สวิตช์อีกสวิตช์นี่สวิตช์ไฟ
ดูใบ
อันนี้ไปดูไบก่อนเดี๋ยวค่อยไปสวิต
เออดูใบก่อน
อ๋อ ครับให้ไปดูใบก่อน
ไปดูใบก่อน
ครับ
ใครถูกไปดูใบนะครับ
เดินทางไปดูไบก่อน
ครับ
ดูไบนะไป
ดูใบครับ
ครับ
ดูไบ
ไปดูใบ
ดูใบนะดูใบเออ
ดูใบดีๆ
ถ้าดู ไบแล้วไปได้แล้วก็ไปสวิต
สวิตช์ดิ
สวิต สวิต
อืม
สวิต
อืม
ดูใบนะครับ
นี่ใครว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนี่ครับสวิตช์นี่
อืม อืม
สวิตช์กุญแจครับ
อืม
564
564กับ
กับ
กับ 35
สามห้า
35 แคปไปเลยครับ
อืม
35ปู่เน้นให้เลยก็คือ
1 เมษายนขอให้
64
64 นะครับ
FC โชคดีสวัสดีครับ
ฝากไปหาสื่อฝากไปหาสื่อได้เสียอัน
ครับจับจ้องนะจับจ้อง
หาจับจองไว้เลยนะครั
เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
จ้
บ
เลขความฝัน
า
เพราะว่า
เลขความฝันปู่เด้
เลข
อ
ไม่พระชี
6กลายเป็นเลข9
พัชรี
อย่าลืมเด้อค่ะเลขความฝัน
เลข 6กลายเป็นเลข9
โอ้แสดงว่ามือนี้เขาไปอันนั้นดีๆเนาะ
โอ้แสดงว่า เขาไปดู
ดูตึกถล่ม
ตึก
นั่นแหละ
จริง
ถล่ม ไปก็อันตรายคนไปดูตึก
เพราะว่าไอเนี่ยฝันว่าไอ้นั่งรถไปสี่คน
อืม
ไอ้นั่งรถไปสี่คนไอ้งวดก่อนนั่งรถไปสามคนแล้วมันออก 63
ครับ ครับ
ครับอืม
ค่ะ
อันนี้นั่งรถไปสี่คนมันต้องออก64
ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้
เออ
อ๋อ
ฝันว่าได้นั่งรถไป4 คน
ใช่
อ๋อครับผม
นั่งรถไปสี่คน
ต้อง64แน่นอน
64
อืม
อืม
ฝันว่าเห็นเหรียญ5
เห็นเหรียญห้า
ครับก็เลยเอา5มาใส่
เอาห้ามาใส่
เป็นเลยเป็น564 เลยผม
เป็น 564
โอ
อืม้
ครับผมนี่เห็นไหมชัดเจนชัดเจนจะบะเชง
อืม
ละเชงเลยนะ
บะเชงอย่างเดียว
จะบะเชงเลย จะบาเชงแปลว่าอย่างจะรู้
จะชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจ
เออจะบาเจงชัดเจน
นชัดเจนครับ
รวยๆนะจ๊ะ
รวยๆนะจ๊ะ FC
เลยครับ
อืม
ทุกคนทุกท่าน
ผม
คนที่เข้ามาโชคดีที่สุดที่ได้เห็น
อ๋อ
หน้าปู่คำแสนทุกวันนี้หาเจอตัวยากครับ
ครับ แต่ก่อนเขียนใส่ใบพลูเดี๋ยวนี้เรียกว่าเขียน
ใบพลูอยู่ข้างบนไม่ได้เอาลงมาเอาใบนี้ไปก่อน
ใบพลูไม่เอาลงมา
ครับ
เลยเอาใบนี้ไปก่อน
ค่ะ
เออเอาใบนี้ไปก่อน
นะครับ ครับ
เขียนใส่กระดาษเขียนใส่อะไรไม่ได้ว่าจะเขียนใส่เสากระท่อมไว้นี่กลัวเขาจะมาตัดเอาเสาไป
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวเขามาตัดเอาเสาไป
ครับ
เขียนใส่ใบนี่แหละดี
ใบอะไรนะปู่
หืม
ใบเขาเรียกใบอะไรนะเมื่อกี้
ใบ ไซ
ใบไซ
ไอไซอินเดียหรือ
ไซ
อินเดีย
นำโชค
อินเดีย ใบไซนำโชค
ใบนำโชค
อืม
ต้นนำโชคนะ
เออต้นนำโชค
ใบไซนำโชคนะครับนี่นำโชค
นี่แหละนำโชค วันนี้ก็โชคก็มาแล้ว
โชคก็มา
โชค
แล้ว
อืมมีโชคแน่นอน
มาแล้ว ครับ
มีโชคก็มาด้วยไปยืนทางหลังหน่อยไปยืนทาง
อืม
อาจารย์โชคไออาจารย์โชคอยู่ไหนเหรออาจารย์โชค
หลังเร็วจะเลยเจอ
มาสี่
โอ้นู่นบ่โอ้อยู่ข้างหลังนู่นอ่ะ
โน่นนี่อาจารย์โชค นี่ครับ
มาสี่คนด้วยแน่นอน
มาสี่คนได้นี่
มาสี่คนด้วย
เออ
มากับอาจารย์โชคด้วย
อาจารย์โชคด้วย
อืม
งวดนี้มีสี่เลขหกกลับเป็นเลขเก้าได้
มาสี่คน
ครับ
อืม
เลขหกกลับหัวได้
กลับได้แม่อาจารย์โชคบอกแล้ว
เลขหกกับหัวได้
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
อย่าลืมครับ564 หรือ594ก็ได้
ครับ
อืม
ครับ
เลขล่าง35
ครับ
1 เมษากับปู่คำแสน
ครับ
โอเคขอให้ FC ท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟันธงเชะเชะเชะ
อืมวงกลมมาแล้ว
ช่วงนี้ปู่ไม่ค่อยอยู่สำนัก
งวดของวันที่1 เมษา1 เมษา
ครับอ่ะเอาแค่นี้เนาะปู่เนาะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ชอบกระจัด
จ้า
เราจะขอยุติการไลฟ์สด
เด้อค่ะเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทางเป็นเลข
เอา
ให้ FC ได้ไปเบิ่งซื้อขนมก่อน
ความฝันปู่คำแสนนะคะเลขความฝันปู่คำแสน
เออ
สม
อ่ะไลฟ์สดนี่ก็
ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เขามาเบิ่งกัน
ร่ำรวยร่ำรวยจ้
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
า
ร่ำรวย
สาธุสาธุ
เออ
สาธุสาธ
สาธุสาธุ
สาธ
ุ
ุ